สวัสดีครับผมตัว Artery วันนี้ผมจะมาแนะนำเกมออนไลน์สุดคลาสสิกที่กลับมาเปิดให้บริการหลังจากประกาศปิดตัวไป โดยเกมนี้มีชื่อว่า Granado Espada ก่อนอื่นต้องบอกว่าเกม Granadoespada เป็นเกมที่ต้องอาศัยความเป็น community ในการช่วยเหลือกัน เพราะฉะนั้นในเรื่องของกิลด์หรือว่า faction นั้นมีความสำคัญต่อการเล่นมาก ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์ไหนภายในเกม จะต้องมีการแบ่งหน้าที่และจัดตัวละครให้เหมาะสมกับ mission ที่จะไปลง ไม่ว่าจะเป็น mission รายวัน รายสัปดาห์ หรือรายเดือน ที่มีความยากมากต้องมีทรัพยากรของ และการจัดตัวละครที่เหมาะสม แบ่งหน้าที่กันอย่างลงตัว ไม่อย่างนั้นคงยากที่จะผ่านไปได้ แน่นอนว่ามีการฟาร์มทรัพยากรแล้ว ก็คงหนีไม่พ้นระบบสงคราม ซึ่งแบ่งออกเป็นสงครามฝ่าย ที่จะมีขึ้นทุกอาทิตย์เวลา หกโมงเย็น จะแบ่งผู้เล่นออกเป็นสองฝั่งในการชิงธง ยึดพื้นที่เก็บเสบียงฆ่าคน เพื่อที่จะทำแต้มมีการจัดอันดับ ผู้เล่นที่ลงสงครามฝ่ายจะได้รับไอเทมและ buff พิเศษ ที่ช่วยเพิ่มค่า status ของผู้เล่นให้สูงขึ้น เป็นโหมดที่ใช้ตัวละครตัวเดียวในการเล่น เป็นโหมดที่ผมชอบมากที่สุด เพราะได้เล่นตัวที่ชอบอย่างอิสระและไม่ซับซ้อน ระบบสงครามอีกแบบคือ Colony War เป็นการทำสงครามระหว่าง faction เพื่อแย่งชิงเสา Colony Wall ที่มีอยู่ทุกเมือง ผู้ที่สามารถครองเสา Colony Wall ได้ จะได้รับเงินที่เกิดจากการใช้จ่ายภายในเมืองนั้นๆ หรือเรียกว่าเป็นการเก็บภาษีก็ว่าได้ เงินในส่วนนี้จะถูกส่งไปที่ เอ็น พี ซี ผู้ดูแลเงิน สภาพในปัจจุบัน ด้วยความห่างของผู้เล่นทั้งเรื่องของทรัพยากร และความรู้ทักษะประสบการณ์ทำให้มีความห่างชั้นในการเล่นค่อนข้างมาก จึงเป็นเรื่องยากที่ผู้เล่นใหม่จะตามได้ทัน แต่ก็เป็นเรื่องปกติที่พบเจอในเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ทั่วไป นอกจากนี้ตัวเกม GE ยังมีจุดเด่นในเรื่องของตัวละครที่มีให้ใช้มากมาย ซึ่งแต่ละตัวละครก็มีความสามารถที่แตกต่างกัน บางตัวใช้เพื่อ buff อย่างเดียว บางตัวใช้ฟาร์ม บางตัวเก่งใน mission หรือว่าบางตัวเก่งในสงคราม จึงเป็นหน้าที่ของเพื่อนๆที่ต้องเข้ามาศึกษาความสามารถของตัวละคร เพื่อใช้รวมกับผู้เล่นคนอื่นๆให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการเล่น ตัวเกมยังมีระบบ World Cross พี วี พี ขอเพียงเพื่อนๆมีตัวละครก็สามารถเข้าร่วมได้ เป็นการต่อสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งฝ่ายละสามตัวละคร โดยจะมีเลเวลของ skill และ status ที่เท่ากัน เป็นการฝึกฝีมือการบริหาร skill และการควบคุมต่างๆ โดยทาง อี เอ็กซ์ อี ที่เป็นค่ายที่นำเกมเก่ากลับมาเปิดใหม่ ก็จะมีข้อดีในเรื่องของการจัดแข่งอย่างสม่ำเสมอ เพื่อนๆสามารถฝึกฝีมือเพื่อเตรียมลงแข่งชิงเงินรางวัลกันดูได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของระบบ พี วี พี ของเราสตรีมเมอร์ตอนสู้กันดูนะครับ ว่าจะสนุกกันขนาดไหน
ไม่ยอมแพ้แต่แพ้แล้วนะ เฮ้ยแต่เราเราเล่นได้อยู่นะ
ได้อยู่ได้อยู่
เล่นได้อยู่ นี่ถ้าแบบเราเราฟอร์มทีมได้ดีกว่านี้ประมาณว่าได้เวลาฟอร์ม
ถ้าได้ซ้อมอ่ะเอาง่ายๆถ้าได้ซ้อมมาดี
ทำไมงั้นล่ะครับ
มาแล้วมาแล้ว ผมเข้ามาแล้ว ตายแล้วเถอะพวกเอง
กำลังไปนะ
ตายแล้วเถอะพวกมึง
คือ คือเราโผแบบอย่างนั้นไม่ได้ เดี๋ยวใจเย็นก่อน โอ้โห
ด้วย
โอ้โห
มากเลย
คือเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน
สวยแล้วสวยแล้ว
ผมผมผมโอ้โหโอ้โหเยอะจัดเฮ้ยมันลอยหมดเลยลอยหมดเลยลอยหมดเลยมันลอยหมดเลยลอยต่อแล้วลอยต่อเดี๋ยวเราลอยต่อให้เดี๋ยวลอยต่อให้เอาเอากูเอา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 กูช่วงตัวเหล็กไปหมดแล้วเอาเอาเฮ้ยเอาเอาเอายังไงอะเอาอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอะ
นี่คือชนะใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็น
ไอ้ยจะได้เฉย
ๆบอกบอกเขาแข่งใหม่เลยไหม
เอ้ย
ไม่เออ
นับนับนับจากตรงนี้ได้ไหมเราให้ชนะเฉย
แล้วดาตีไม่เข้าเลยอ่ะบ้าไปแล้ว
ๆฮะ
ตีจนแบบดาบหักกับซอชาเมื่อกี้
เกม Granado Espada ยังมีการอัปเดตอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นตัวละครใหม่ mission ใหม่ หรือในเร็วๆนี้เซิร์ฟเวอร์ไทยจะมีการอัปเดตครั้งใหญ่ คือการปรับหน้าต่าง ยู เอ็กซ์ ยู ไอ และอัปเดตตัวละครใหม่ให้ตามทางเซิร์ฟเวอร์เกาหลีทัน เพราะฉะนั้นหลังการอัปเดตครั้งนี้ เรื่องของ patch ที่เข้ามาในเซิร์ฟไทย ก็จะถูกจัดว่าเป็นอันดับสองรองจากเกาหลีเท่านั้น และยังมีข่าวว่าอาจจะมีการอัปเดตกราฟิก Engine ของตัวเกมให้มีคุณภาพมากขึ้นในอนาคต แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับแผนการของทาง เอ เอ็ม ซี Game Corporation ในปี สองพันยี่สิบสาม เกมนี้ยังเป็นเกมที่น่าเล่นอยู่ไหม วันนี้ผมจะขออธิบายคร่าวๆ ถึงตัวเกมในปัจจุบันกันนะครับ เป็นเวลากว่า หก เดือน ที่เปิดให้บริการภายใต้บริษัท Electronic Extreme ในช่วงแรกเกิดปัญหาในตัวเกมที่ส่งผลกระทบต่อผู้เล่นใหม่ในระดับหนึ่ง และเกิดปัญหาในเรื่องของการ nerf ตัวละครที่ไม่เป็นทางการจากทางเซิร์ฟเวอร์เกาหลี ส่งผลให้ผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์ลดลงเป็นอย่างมาก แต่ในภายหลังได้มีการเจรจากับทางเกาหลีและแก้ไขกลับมาให้เป็นเหมือนเดิม ซึ่งข้อมูลนี้ผมได้มาจากทีมงานโดยตรง เพราะผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากให้เกมในตำนาน ต้องปิดตัวลงอย่างน่าเสียดาย ทางทีมงาน อี เอ็กซ์ อี มีการรับฟังเสียงผู้เล่นที่มากขึ้น มีการทำไกด์การเดิน quest ที่ลงไว้ทางหน้าเว็บ GE ให้ผู้เล่นใหม่เล่นได้สะดวกมากยิ่งขึ้น มีกลุ่ม community ที่เป็นศูนย์รวมข้อมูล เพื่อนๆที่สนใจอยากเล่นลองเข้ามาดูในกลุ่มก่อนได้นะครับ ภายในกลุ่มก็จะสามารถหา faction หรือหาเพื่อนได้ หรือติดปัญหาส่วนไหนในการเล่นสามารถโพสต์ถามในกลุ่มได้ โดยในกลุ่มจะมีทีมงานอยู่ด้วยหากเกิดปัญหาขึ้นที่ตัวเกม สามารถแท็กทีมงานในโพสต์และทำตามขั้นตอนที่ทีมงานแนะนำได้เลยครับ ด้านล่างคลิป ผมจะแปะตัวดาวน์โหลดเกมทิ้งเอาไว้ แล้วก็กลุ่ม community เอาไว้นะครับ สุดท้ายอยากให้เพื่อนๆที่ได้รับชมคลิปนี้ได้ลองเข้ามาสัมผัสบรรยากาศของเกม Granado Espada กันดูนะครับ สำหรับวันนี้ผมโต้ง Artery ก็ขอจบการรีวิวเกม Granado Espada ไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับผม